สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลกของยายเจิ้มชนบทสวีเดนนะคะ วันนี้ยายเจิ้มก็จะมาเล่า เล่าว่าเจอสามีชาวต่างชาติได้ยังไงนะคะ ชาวสวีเดนนะคะ ยายเจิ้มจะมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นยายเจิ้มต้อง ต้องกราบขอโทษทุกคนก่อนนะคะ ว่ายายเจิ้มมีปัญหาในการพูด เพราะว่าคางคางตะไคของยายเจิ้มน่ะ มันจะแข็งอะถ้าพูดเร็วไปหรือช้าไปอย่างเงี้ย จะต้องค่อยๆพูดนะคะ ต้องบอกให้ เอฟ ซี ทุกคนรู้ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือ เอฟ ซี เก่านะคะ ยายเจิ้มจะพูดชื่อตัวเองว่ายายนะคะ ยายเจิ้มจะพยายามพูดให้ถูกต้อง และดีที่สุดค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ยายเจิ้มเจอเอ่อสามี ในเว็บไซต์ค่ะ ในเว็บไซต์ ในเว็บไซต์หาคู่เหรอค่ะ เว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์ไทยเลิฟค่ะ เอ่อแต่ตอนนี้ยายไม่รู้นะว่าเว็บไซต์ที่ยายใช้ยังเขายังใช้อยู่หรือเปล่า ยายไม่รู้ ยายเจอสามีในเว็บไซต์ ยายก็สมัครในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ไปไปค้นหาไปแชทหาคู่ต่างชาตินะคะ ก็แชทหาสามียายนะคะ ยายแชทหาแค่เดือนเดียวนะคะ เขียนข้อความหากันแค่สี่ข้อความเท่านั้น แล้วก็แฟนยายนะเขาก็ตอบมาบอกว่า เขียนตอบมายายเขียนไป เขียนไปสั้นๆค่ะ ว่าไอเป็นเป็นคนประเทศไหน เขาบอกว่าเป็นคนสวีเดน เขาก็บอกว่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าไม่ไม่เคยแต่งงานไม่มีไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ยายเจิ้มก็ตอบไปตอบกลับไปหาเขา แล้วเขาก็ตอบกลับมาค่ะ เขาบอกว่าเขาจะมาหายายเจิ้มที่เมืองไทย ยายเจิ้มก็ฮะเขียนหาแค่ครั้งเดียวบอกว่าจะมาหาหายายเจิ้มที่เมืองไทย แล้วทีนี้ยายเอ่อเขาบอกว่าเขาจะมาจริงๆเขาว่าอย่างนี้แล้วเขาก็เขียนมาอีกเขียนมาอีกเอ่อ ข้อความที่สาม เขาบอกว่าเขาจะจองตั๋วเครื่องบินแล้วนะเขาบอกอย่างเงี้ย ยายก็ไม่เชื่อหรอกนะคะว่าเขาจะมาจริงๆนะคะ เขาบอกว่าเขาจะมา มาวันที่ เดือนพฤศจิกาวันที่หก พูดเป็นพศพศแบบแบบ สากลนะคะ วันที่หกพฤศจิกาพศสองพัน สิบสองค่ะ แล้วแกก็บอกว่าซื้อตั๋วเครื่องบินเสร็จแล้วว่าอย่างเงี้ย ฉันจะไปจริงๆบอกว่าอย่างนี้เนาะ เออฉันน่ะแกบอกว่าฉันน่ะส่องหาเธอน่ะเธอไม่เคยตอบกลับเลยว่าอย่างนี้ เพราะว่ายายไม่ได้เล่นไงไม่ได้เข้าไปเล่นแกบอกว่าแกเข้ามาส่องดู เข้ามาส่องดูแต่ก็ไม่เห็นตอบกลับแกอะไรอย่างเงี้ยพอยายเอ่อแกเขียนมายายตอบกลับ แกแกรีบตอบกลับยายทันทีเลยค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วก็แกบอกว่าจะมาจริงๆแล้ว ยายก็ไม่แน่ใจแล้วก็ว่าสามียายจะไปหายายจริงๆนะคะ แล้วแกก็วันที่หกพฤศจิกา ก็มาถึง แกก็บินไปเมืองไทยจริงๆค่ะ แกบอกว่าฉันฉันจะไปแล้วนะเนี่ย แกบอกว่าฉันเตรียมตัวแล้วจะไปสนามบินว่าอย่างนี้นะเออเขียนข้อความบอกนะคะ แล้วถึงเมืองไทยฉันจะโทรหาคุณนะว่าอย่างนี้ แต่ยายยายก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ ยายก็ไม่เชื่อว่าแกจะมา แกแกไปถึงแกลง ลงถึงกรุงเทพนะคะ แกก็ให้ ให้ทางโรงแรม โทรไปหายาย ยายก็ยังอยู่บ้านอยู่ค่ะ อยู่ที่ ที่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะเพราะว่ายายไม่แน่ใจว่าแกจะมาจริงๆเอ่อพนักงานที่โรงแรมก็โทรไปบอกว่านี่คุณ เอ่อมิสเตอร์เอ่อสเตฟานอ่ะเขามา รอคุณที่โรงแรมแล้วนะ เอ้า ยายก็ตกใจฉันอยู่บ้านเนี่ยฉันจะไปยังไงเนี่ยเขารออยู่กรุงเทพไง แล้วทีนี้ยายก็ก็เลยขึ้นรถตู้จากชัยภูมิค่ะมากรุงเทพ มาหาเขาที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็มามาหาเขาที่กรุงเทพมา มาหาเขา เอ่อสองคืนค่ะที่กรุงเทพ แล้วเราก็ เอ่อคุยกันว่าว่าจะมาเจอกันแล้วว่าจะเอายังไง ทีนี้ยายก็บอกเขาว่าถ้าจะไปบ้านฉันน่ะ คุณจะต้องเอ่อประเพณีฉันน่ะจะต้องไปหาพ่อแม่อย่างเงี้ยแล้วคุณจะว่ายังไง เลยว่าอย่างนี้เนาะ แกก็บอกว่า เออฉันก็อยากจะแต่งงานนะยายก็งงเว้ยเฮ้ยแกบอกว่าแกจะอยากจะแต่งงาน อะไรเพิ่งรู้จักกันแค่วันเดียวจะมาแต่งงานเป็นไปไม่ได้หรอกเลยว่าอย่างนี้เนาะ ทีนี้แกก็เลย ถ้าคุณไม่เชื่อฉันก็จะพาคุณไปซื้อแหวนมั่น แกก็พายายเนี่ยค่ะ ไปซื้อแหวนมั่น แหวนมั่นไว้ แหวนมั่นไว้แล้วก็ก็ไปอยู่บ้านค่ะเอ่อ พอมั่นเสร็จ พอแกซื้อแหวนแหละที่กรุงเทพมั่นยายไว้ แล้วเราก็ไป เอ่อ ที่บ้านค่ะไปอยู่บ้านยายที่อำเภอเทพสถิตชัยภูมินะคะแต่ไม่ได้อยู่บ้านยายนะคะเอ่อ เราเช่ารีสอร์ทอยู่ค่ะ แกอยู่กับยายสองอาทิตย์ค่ะ สองอาทิตย์ แกก็อยู่กับครอบครัวยายก็ก็รู้ก็เห็นหมด ก็ว่าแกเป็นคนดีอะนะคะเพราะว่าแกจะเป็นคนไม่ เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะแล้วก็ไม่เป็นคนแบบว่า ยายจะพูดไปมากกว่านี้ก็ เดี๋ยว เอฟ ซี จะดราม่าอะไรเงี้ยไม่ก็จะไม่พูดจะพูดในสิ่งที่แค่ แค่นี้นะคะเดี๋ยวจะว่า ยกยอสามีเกินไปอะไรอย่างเงี้ยยายจะพูดแค่แบบว่าเขาเป็นคนดีค่ะครอบครัวยายชอบเขา แล้วเขาอยู่สองอาทิตย์ สามียายนะคะอยู่สองอาทิตย์ก็บินกลับสวีเดน ก็บินกลับสวีเดนแล้วก็พอบินกลับมาสวีเดนเขาก็มาถามพ่อแม่เขาว่าไปเจอผู้หญิงไทย ฉันจะไปแต่งงานแต่พ่อแม่เขาก็ไม่พร้อมนะจะไปแต่งงานได้ไงไปเจอเขาสองอาทิตย์เขาจะเป็นยังไง แม่ของสามีก็กลัวก็กลัวผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงชาวต่างชาติผู้หญิงไทยนะคะเพราะเพราะยายเจิ้มเป็นผู้หญิงไทยเนาะกลัวโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เอ่อพ่อแม่เขาก็บอกว่า ก็แล้วแต่คุณนะบอกลูกเขาว่าอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ แกก็ฟังพ่อแม่อยู่แต่แกก็จะแต่งงานกับยายอะค่ะ แล้วแกก็บินกลับไป เดือนธันวาค่ะ แกบินกลับไปเดือนธันวา เดือนธันวาพศ พอบินกลับไปแล้วก็ไปเดินเรื่องที่สถานทูตสวีเดนที่ที่กรุงเทพนะคะ ไปขอเอกสาร ว่าจะแต่งงานกับ ผู้หญิงไทยนะคะสถานทูตก็เซ็นเอกสารทำเอกสารให้ ให้สามียายนะคะแล้วเราก็ไป ไปเอ่อกงสุลค่ะ กงสุลไทยที่ ที่กงสุลหลักสี่ค่ะ กงสุลไทยไปแปลเอกสารที่นั่นแล้วก็ไปเดินเรื่องทุกอย่างเลยค่ะไปสแตมป์ไงสแตมป์เพราะว่าเอกสารทางสถานทูตสวีเดนเขาออกมาน่ะเราจะต้องไปแปลเป็นใน ภาษาไทยเอ้ยภาษาไม่ใช่ภาษาไทยค่ะภาษาอังกฤษทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะจะสแตมป์กงสุลก็จะสแตมป์ว่า คนสัญชาตินี้นะ จะมาแต่งงานกับผู้หญิงไทย แล้วก็ก็สแตมป์ให้ค่ะสแตมป์ให้ แล้วพอสแตมป์เสร็จเราก็เหมาแท็กซี่ไปที่ ไปที่ อำเภอค่ะไม่ใช่ไม่ใช่อำเภอเนาะเขตบางรักค่ะ เขตบางรัก ไป ไปจดทะเบียนที่นั่นค่ะ ไปจดทะเบียนที่บางรักก็ไปจองไปจองคิวไว้ก่อนค่ะจองคิวไว้ แล้วก็เสร็จเขาก็โทรมาบอกว่าคิวถึงแล้วนะ แล้วเราก็ไปจดทะเบียนที่นั่นค่ะ จดทะเบียนนำก็ไม่ได้ยากไม่ไม่มีไม่มีใครมาเป็นพยาน มีมียายกับสามีสองคนค่ะ ที่ขึ้นไปจดทะเบียนสมรสในเขตบางรักนะคะ แล้วก็ก่อนจะจดทะเบียนสมรสเขาก็ถามว่า เขาก็ถามว่ามีสมบัติอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะต่างคนต่างมีสมบัติถ้า หย่าร้างกันน่ะสมบัติน่ะจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เซ็นว่าสมบัติใครก็ ต่างคนต่างไม่ไม่ยุ่งกันนะคะ เราก็ก็เซ็น เซ็นเอ่อเซ็นจดทะเบียนสมรสนะคะ จดทะเบียนสมรสเสร็จ แต่จดทะเบียนสมรสเสร็จเขาก็ ก็ยายไม่ได้ถ่ายรูปค่ะไม่ได้ถ่ายรูปอะไรไว้เลย เพราะว่าตอนนั้นมันก็ตื่นเต้นเนาะ ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ค่ะ พอจดทะเบียนเสร็จแล้วแต่แต่ยายไม่ได้ ไม่ได้จัดพิธีแต่งงานเลยนะคะ เพราะว่าจดทะเบียนเสร็จแล้วก็ว่าจะกลับไป จัดพิธีแต่งงานนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้แต่ง จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้จัดพิธีแต่งงานเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้จัดพิธีแต่งงานตอนไหนเนาะ <laughs> ก็ก็อยากใส่ชุดสวยเหมือนทุกคนที่ฝันแหละค่ะ อยากใส่ชุดสวยแต่งงานกับ ชาว ต่างชาติสามีฝรั่งนะคะ เดี๋ยวยายเจิ้มก็คงจะได้ใส่ชุดสวยเนาะรอรอทุกคนรอลุ้นกับยายนะว่ายายจะได้จัดพิธีแต่งงานใส่ชุดสวยให้ เอฟ ซี ทุกคนดูไหม อันคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ เดี๋ยวว่ายายจะมาพูดว่า พอไปถึงบ้านแล้วอ่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ยายว่าถ้าพูดไปมันคงจะยาวมันก็คงจะ เป็นยี่สิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมง เพราะว่ายายจะโหลดคลิปลงไม่ได้นะคะ ถ้างั้น ยายจะมาพูดในคลิปต่อไปนะคะว่า พอมั่นกันแล้วจดทะเบียนสมรสแล้ว ที่กรุงเทพแล้วก็กลับไป บ้านเรานะคะ ไปบ้านที่ชัยภูมินะคะ แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไง แล้วค่อยมาฟังกันนะคะ คลิปนี้ยายเจิ้มก็ จะขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทั่วโลกที่มาฟัง ยายเจิ้มเล่าประวัติว่าเจอสามีชาวสวีเดนได้ยังไงนะคะ ขอบคุณอีกครั้ง ถ้าถ้าพูด ผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ายาย ก็บอกไปแล้วว่ายายมีปัญหา ในการพูด ออกเสียงยากค่ะ แต่ ยายก็พยายามพูดเร็ว แล้วนะคะเนี่ย <laughs> หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะคะ ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้ยาย แล้วเข้ามารับฟัง เอ่อ ชีวิต บ้านๆของยายเจิ้มชนบทสวีเดนค่ะ แล้วยายก็มีดอกไม้มาฝากทุกคน ดอกไม้ที่ ยายปลูกไว้ ที่ถ่ายให้ทุกคนดูเลยค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะจะชอบนะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ บ๊ายบาย